ต่อไปจะเป็นเรื่องของการกังวลด้านระบบขับถ่าย ก็ถ้าเกิดมีปัญหา
การขี้เกี่ยวกับผิวด้วยเหรอครับ
เกี่ยวอยู่ครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการดูดซึมครับ
อ๋อ งั้นมันดูสวยนะ ไม่กล้าตอบ คือคนเราอะโกหกอะไรก็ได้ ถ้าจะถามว่าหนูสวยไหมอะคนเราพยักหน้าไวแปลว่าสวย แต่ถ้าแบบเอาไงดีอย่างเงี้ยรู้เลยรักษาน้ำใจอยู่น่ะพยักหน้าใช่ปะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเฉลิมศรีนะคะ วันนี้ถือว่ามีเรื่องราวดีๆ มาให้กับลูกเพจแล้วก็ผู้ติดตามใน YouTube ของเฉลิมศรีนะคะ ปีนี้เดือนหน้านี้ฉันจะอายุ 30 แล้วที่กังวลอย่างมากเนี่ยไม่ใช่แค่อายุ แต่เป็นเรื่องของผิวสังเกตได้ว่าช่วงเนี้ยหน้าฉันอะผิวแดงได้ง่ายมาก และที่สำคัญคือเริ่มแต่งหน้าไม่ติด เพราะว่าอะไรเอ่ยออกกองเอ่ยแต่งหน้าเยอะเอ่ยตอนเนี้ยก็เลยรู้สึกว่าเราต้องเริ่มกลับมาดูแลตัวเองได้แล้วแหละ ผิวตอนเนี้ยเห็นได้ชัดเลยว่าแบบเริ่มแห้งอะแก30 กว่า ผู้หญิงอะเอาผู้หญิงจริงๆอะเอาแค่คล้ายๆมีลูกนะ มีลูกยากเพราะว่าอะไร1ชั่วโมงอะไข่ตัวอ่อนที่อยู่ในผู้หญิงอะ1ชั่วโมงไข่ตายเป็น1ตัว แล้วคอลลาเจนเราล่ะ มันจะยุ่งอยู่ไหม วันนี้นะคะ ด้วยความอยากรู้ว่าผิวของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปตรวจผิวกันค่ะ แล้วเราก็มาถึงที่ตรวจผิวของเราแล้วนะครับป่ะเดี๋ยวเราไปให้คุณหมอตรวจผิว อยากรู้ว่าแบบเขาจะมีการวัดระดับปะแบบ
เขาจะน่าจะบอกหมดเลย
อันนี้ผิวดีผิวกากแล้วก็มีภาษาหมอ แล้ววันนี้นะคะ เราก็มาพบกับผู้เชี่ยวชาญ อันนี้เป็นเครื่องอะไรอ่ะ
อันนี้เครื่องสำหรับถ่ายภาพใบหน้าครับ
เป็นถ่ายภาพใบหน้า
แบบใกล้ชิดเจาะจง
360 องศาป่ะครับ
ไม่ครับเป็นถ่ายด้านหน้ากับด้านข้าง
อ๋อ นี่จะเป็นกล้องนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปเพื่อเช็คผิว ซึ่งจริงๆอ่ะกล้องเนี้ยก็เห็นแล้วนะ
สุด
ว่าเละ
เดี๋ยวจะลองพักหน้าก่อนประมาณ30
อ๋อ
ๆอ๋อ
พักหน้าก่อน
ห้องนี้เป็นห้องควบคุมอุณหภูมิ
อ๋อเหรอคะ
ใช่เอาค่ะ
ด้วย
เวลาตอนตรวจมันจะได้เสถียรขึ้นค่ะ
อ๋อ ให้เราล้างหน้าเสร็จใช่ไหม แล้วเขาก็ให้เราอยู่ในห้องควบคุมอุณหภูมิ มันจะแบบควบคุมความชื้นด้วยใช่ไหม ให้แบบว่าผิวหน้าของเราเสถียรก่อน
ก่อนที่จะไปตรวจจะได้เห็นความจริงที่แท้จริง
ใช่ปะกลัวรับไม่ได้มากเลยอ่ะ
ของการดูแลผิวหน้าที่ทำเป็นประจำ
ฮะ
ถ้าเกิดก็
ไม่ค่อยปล่อยชิลเซอร์แบบชายแท้คุณหมอ
เรื่องของความไม่ชุ่มชื้น
ใช่ค่ะ อันนี้ใช่เลย เรื่องของความไม่ชุ่มชื้นน่ะจริง แล้วแกล่ะ ใช่ไหมมันเกี่ยวกับเอจด้วยได้ไหมแบบอายุอะไรอย่างเงี้ย ความชุ่มชื้น
มันก็หลายหลายปัจจัย
อ๋อ
ต่อไปจะเป็นเรื่องของการประเมินด้านระบบขับถ่าย ก็ถ้าเกิดมีปัญหา
การขี้เกี่ยวกับผิวด้วยเหรอครับ
เกี่ยวอยู่ครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการดูดซึม
งั้นเวลาหนูรอเพื่อนว่าไม่ขี้แล้วแบบซึมตามออกรูขุมขนจริงป่ะผิวดูหมองอะไรอย่างเงี้ยคือคนชอบแซวเพื่อนแล้วเลยดูหมองแล้วชอบบอกว่าสงสัยมันซึมตามเหงื่อตามอะไรอย่างเงี้ยมันเลยดูหมอง
มันดูดกลับมาใช้ใหม่หรือเปล่า
ใช่คือมันยังค้างอยู่ในร่างกายค่ะมันก็เลยแบบดูดขึ้นมา
เห็นไหมฮะ เฮ้ยแสดงว่าทฤษฎีนี้ถูกต้องหนูสวยนะ ไม่กล้าตอบคือคนเราอะโกหกอะไรก็ได้ ถ้าจะถามว่าหนูสวยไหมอะคนเราพยักหน้าไวแปลว่าสวยแต่ถ้าแบบเอาไงดีอย่างเงี้ยรู้เลยรักษาน้ำใจอยู่น่ะพยักหน้าเห็นไหม
เรียบร้อยค่ะเดี๋ยว ได้เลยนะคะ ที่ถ่ายไปสักครู่มันจะมีเป็นแสง
เป็นไงฮะ
normal light แล้วก็ polar light แล้วก็ UV สีฟ้าๆ
แป๊บนึงนะคะอันสุดท้ายไม่ได้เลย อุ้ยตายแล้ว
อุ๊ย สีฟ้าน่ากลัวมาก
ปริมาณคอลลาเจนได้
อ๋อคล้ายๆกับอัลตราซาวด์
ใช่ค่ะ
เคยวัดแล้วเหมือนมีคนท้องในหน้าป่ะเจอเด็กในหน้า เครื่องนี้คือตรวจทั้งหมดเลยเหรอ
คือเราจะมีวัดค่าความชุ่มชื้นแล้วก็มีวัดค่าความยืดหยุ่นของผิวแล้วก็ปริมาณคอลลาเจนค่ะ จะวัดค่าให้ได้ซ้ำที่ใกล้เคียงกันอย่างน้อย3ซ้ำอะค่ะถึงจะนำมาคำนวณได้ใช่
อ๋อเพราะชัวร์ไหมอ่ะ
116.0 109.7 แล้วก็ 112.3
คืออะไรอ่ะ
ปกติหรือน้ำความชุ่มชื้นค่อนข้างสูงอันนี้จะขอวัดค่าความยืดหยุ่นของผิวนะคะ
อุ้ยมันดูดอ่ะ อ๋อดูดจริงนี่
เดี๋ยวจะ
กลับมา
ขอวัดปริมาณคอลลาเจนนะคะ
มา
ใช่ค่ะสะดวกไหมคะนั่งให้ถนัดนะคะ
คอหักแล้วกู กลับมาบ้านแล้วนะคะวันนี้ก็เป็นอะไรใหม่ๆมากคือเป็นครั้งแรกเลยครั้งแรกในชีวิตในการตรวจผิวแล้วก็มารับรู้ว่าผลของเราในการตรวจวันแรกวันนี้คือเขาบอกว่าคอลลาเจนโอเคนะคะอยู่ในเกณฑ์ตามวัยซึ่งมันเจ็บคือน่าจะพูด feel แบบให้กำลังใจ feel แบบก็ไม่ได้แย่แต่เราอะนึกออกปะฉันไม่ได้อยากมีคอลลาเจนที่แบบต่ำขนาดนั้นแล้วก็การยืดหยุ่นของผิวอะเท่าที่ฟังอะเขาบอกใช้ได้ใช้ได้นี่เกือบแย่เข้าใจปะเพราะฉะนั้นแล้วก็เลยตัดสินใจมาร่วมแคมเปญกับซีวิต้านะคะกับแคมเปญที่มีชื่อว่าแคมเปญผิวสวยใสเริ่มต้นที่ลำไส้กับตัวแม่สาย beauty จะมาท้าทุกคนพิสูจน์กับลำไส้สู่ผิวดี10ประการ นี่เลยค่ะกับคอลลาเจนตัวใหม่ของซีวิต้านะคะเขามีสูตรใหม่
ซีวิต้า แอคทีฟ 70X คอลลาเจน พลัส พรีโบ สูตรสีชมพูหน้าใส
คือจะบอกว่าอันนี้กินดีมากกินดีมากกินดีมากลาไปวสันต์นะตัวเนี้ยคือดีมากไปที่ไหนใครก็เชียร์จ้ะแล้ววิธีการทานง่ายมาก1วันคุณทานไปเลยค่ะ2ซอง ซีวิต้าตัวนี้นะคะเป็นตัวใหม่นะคะดีใจมากที่จะได้กินเป็นครั้งแรกใช้คำว่าดื่มดีกว่าเพราะว่ามันมี
พรีโบ สูตรสีชมพูหน้าใส
ตัวช่วยเวลาจะกินคอลลาเจนมันต้องมีแบบแยกหลายสาขาอันนี้เลยค่ะอยู่ในตัวเดียวเลยนะคะผิวสวยใสแบบ10ประการคุณพูดไปก็เหนื่อย10อย่างอะนี่ ใส่น้ำเข้าไป แล้วละลายง่ายมากต่อให้คุณทานกับน้ำเย็นแบบอยากกินแบบน้ำเย็นชื่นใจนะคะ มาเรามาเฉลิมฉลองให้การทานวันแรกแต่ก็จะเรียกว่าครั้งแรกแบบไม่ได้เพราะว่าเราจะนับครั้งใหม่เข้าใจปะแต่วันนี้เป็นวันที่0แล้วกันเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเราเพิ่งทานแบบซองเดียวเดี๋ยวนับใหม่เป็นพรุ่งนี้เพราะพรุ่งนี้จะเริ่มเช้าเย็นผิวเอยคอลลาเจนเอยความยืดหยุ่นเอยจงกลับมาหาแม่นะจ๊ะแม่จะได้แต่งหน้าติดนะจ๊ะ เอาชนแก้ว อร่อยมากหอมกว่าเดิมด้วยเดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งหน้าเพราะว่าชีวิตของเรามันไม่ได้หยุดแค่นี้ก็ต้องแต่งหน้าไปใช้ชีวิตอยู่ดีสุดท้ายแล้วเราไม่รู้ตัวเลยว่าฉันจะ30แล้วฉันทำลายผิวทุกวันพรุ่งนี้เราจะต้องเริ่มใหม่กับ
ซีวิต้า แอคทีฟ 70X คอลลาเจน พลัส พรีโบ สูตรสีชมพูหน้าใส
ผิวจะกลับมาผิวจะกลับมาสาธุสาธุ
Hi ก่อนหน้านี้มิกทานแบบเช้าเย็นเลยแบบสม่ำเสมอ ไม่ได้แบบว่าอยากจะมีคุณภาพผิวที่ดีขึ้นอย่างเดียว แต่มันรสชาติแบบอร่อยแล้วก็ชื่นใจมาก อย่างที่มิกบอกนะคะ เริ่มจาก day 0นะมิกทานแค่1ซองแล้วมาเริ่มวันที่1อ่ะมิกทานวันละ2ซองนะคะ ก็คือเช้าเย็นมิกคิดว่านะ เราสามารถทาน2ซองใน1ครั้งได้เวลาแบบเราไปข้างนอกแล้วเราแบบใส่ขวดในการทานอะไรอย่างเงี้ยแต่มิกแบบอยากทำให้มันแบบเป็น routine ของตัวเองคือตื่นมาทานแล้วก็ตอนเย็นก็ทานอีกรอบหนึ่งเดี๋ยววันนี้จะให้ดูแบบ close up ผิวนะคะ นี่ต้องบอกว่ามันมีความแบบกระจ่างใสขึ้นเมื่อเทียบกับหลายวันที่ผ่านมา แล้วก็เรื่อง makeup เนี่ยคือติดทนกลืนไปกับผิวเราได้ดีกว่าวันแรกๆอ่ะ และที่สำคัญนะคะ การทาน ซีวิต้า Active 70X Collagen บวกเนี่ย คุณจะได้ข้อดีของผิว 10 ประการดังนี้นะคะ เดี๋ยวฉันจะขึ้นให้ตรงนี้เลย 1 เนี่ย เสริมสมดุลลำไส้ 2 เสริมจุลินทรีย์ดี 3 ผิววาวใส 4 มีสารต้านอนุมูลอิสระถึง 130% 5 เนี่ยชอบมากๆเลย ผิวดูอ่อนเยาว์แล้ว 6 เนี่ยริ้วรอยดูจางลง 7 ผิวดูสม่ำเสมอ 8 ผิวยืดหยุ่น 9 ฟื้นฟูผิวเสีย แล้วก็ 10 เนี่ยคือเป็นสิ่งที่คนอายุ 30 อย่างดิฉันต้องการมากเลย คือดูแลในเรื่องของเล็บและผม โอ้จึงเวอร์แม่ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเช็คผิวกันอีกรอบ แล้วมาดูว่าผิวของเราเนี่ยมีความพัฒนามากน้อยขึ้นไปถึงไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ โป๊ะแล้ว มาตรวจผิวเหรอ
เมื่อกี้กระดุมกูหลุดต่อหน้าพี่ๆแบบเนี้ย
ทำไม ตรวจนมเหรอ
ตรวจผิวนม
โอ้ย
อีดอกอุ้ยพี่มิกเสื้อสวยจังเลยอะไรอ่ะ
ไม่รู้สั่งมาจากอาลีบาบา
แต่อันเนี้ยชีนกระดุมหลุดต่อหน้าต่อตาเลยกูงงละ
พี่นัทมาตรวจผิวนะคะ สวยมาก คือพี่นัทต้องเอาครับรูป UV อะขึ้นโปรไฟล์ละ ยูนี้แบบเซ็กซี่สุดคือครั้งที่แล้วกูถามหมอบอกว่าคอลลาเจนน้องมีกับพี่นัทเนี่ยใครเยอะกว่ากันเขาบอกไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลได้
อ๋อเหรอเป็นความลับราชการ
วันนี้จะมาแอบดู
<laughs> ไม่แต่เราสวยทั้งคู่เพราะว่าเรากินอะไรซีวิต้า
ซีวิต้า
สูตรใหม่ด้วยนะแต่ช่วงนี้กูขี้ไม่อยู่กูขี้ทุกวัน
ลำไส้ดีหรอ
ดีเกินจนไม่กล้าโดนเลยองเลยอ่ะเพราะว่า
จริงเอาหรอ
ดีเกินอ่ะมัน
ถึงว่าช่วงนี้คุยกับพี่นัทไม่ค่อยมีกลิ่นปกติมันจะสวนออก
ปกติลมหายใจมังกรเหรอ
ลมหายใจมังกร
ว่าสัก
อุ้ยใส่ขวดกินเลย
แล้วก็กินเลยเชิด
ครบ 7 วันแล้วนะคะสำหรับการไปตรวจผิวของเราดีขึ้นมากๆเลยนะคะกับนี้เลยค่ะ ZEAVITA Active 70X นะคะคอลลาเจนบวกนะคะซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปที่รีวิวผิวแบบ real ที่สุดแล้วก็จริงมากที่สุดแล้วก็เป็นไปได้มากที่สุดแล้วก็เปื่อยหน้าทั้ง EP มากที่สุดแม้กระทั่งวันนี้ก็คือแต่งหน้าบางที่สุดเดี๋ยวเราจะให้มาดูผลตรวจผิวมานะคะวันที่ 7 นะคะสังเกตได้เลยอันนี้ before อันนี้ after นะคะจะบอกว่าคอลลาเจนของเราอ่ะมีความหนาของตัวคอลลาเจนอ่ะแบบเยอะมากๆอันนี้มันจะมีความแบบเห็นไหมมันจะมีช่องโหว่เป็นของน้ำมาอยู่ในคอลลาเจนถือว่าเยอะมากนะสำหรับ 7 วันคือจะบอกว่ามันเป็นไปได้นะเว้ยฉันจะ 30 เนี่ยมันจะขึ้นได้จริงไหม confirm แล้วค่ะขึ้นได้การยืดหยุ่นของผิวก็เพิ่มมากขึ้นระยะเวลาในการฟื้นฟูผิวก็ไวขึ้นด้วยนะคะก็เท่าที่รู้ๆกันว่ายิ่งอายุเยอะการฟื้นฟูของผิวยิ่งน้อยลงนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะทานซีวิต้าไปด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องไปด้วยใครสะดวกทานครั้งละ2ใครสะดวกทานเช้า1เย็น1ก็ได้ไม่ติดทานง่ายมากแล้วรสชาติก็คือดีมากสำหรับใครที่แบบว่าต้องการความสดชื่นยามเช้าเนี่ยดิฉันทานเป็นประจำก็คือทานกับน้ำเย็นๆนะคุณแบบสดชื่นมากด้วยรสชาติที่เป็นเบอร์รี่แล้วก็ความหอมของเบอร์รี่อ่ะมันทำให้ร่างกายของเราแบบ fresh ในการแบบทำงานมากๆและที่สำคัญจะบอกว่าสวยจากลำไส้มีจริงนะจ๊ะมิกขับถ่ายแบบดีขึ้นมากๆแต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดที่แบบกินแล้วอุ๊ยตายแล้วปวดขี้แล้วต้องขี้เดี๋ยวนั้นเลยแต่หมายถึงว่าทำให้ขับถ่ายง่ายขึ้นนะคะ สดชื่นมาก และที่สำคัญนะคะ ปกติเวลาใครที่เคยทานคอลลาเจนแบบชงเนี่ย มันจะมีแอบคาวนึกออกปะ แต่ซีวิต้าเนี่ยไม่คาว สาบานให้ตายนี่ ฝนมันจะตกให้ฟ้าผ่าตรงนี้เลยแน่จริงก็ผ่ามาสิ อร่อยมาก และที่สำคัญสำหรับใครที่เป็นสาวกทานคอลลาเจนมานะคะ คุณจะไม่เคยได้ทานสิ่งนี้แน่นอน เพราะว่าในกล่องนี้นะคะของซีวิต้านะคะ มีทั้ง
พรีไบโอติก
นะคะ แล้วก็กูต้านะคะ อยู่ในซองเดียวกันนะคะ เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ก็สามารถกินได้โดยที่ไม่ต้องไปแยกกินให้มันวุ่นวาย คุยอร่อย แล้วก็อยากจะให้ดูนะคะ ผิวปัจจุบันนะคะ ไม่ได้ลงรองพื้นจริงๆนะ ลงแค่แป้งฝุ่น แล้วก็แบบว่าเติมลิปปัดขนตาหน่อย คือเราสามารถโชว์ผิวหรือ skin ของเราได้แบบอย่างมั่นใจขึ้น หรือการสัมผัสตัวของเราเนี่ย มันจะมีความแบบอิ่มน้ำแล้วก็มีความนิ่มมากขึ้น confirm ได้อย่างแน่นอนเหมือนที่ฉันบอกไปตอนแรกว่าเป็นคลิปแรกที่รีวิวเรื่องผิวแบบจริงจัง แล้วก็แบบว่าไม่กลัวใครมานั่งบอกว่าตอแหลปะจ๊ะ เพราะวันนี้ทำจริงนะจ๊ะ 7 วันจ้าแล้วเดี๋ยวจะขึ้นภาพให้ดูถ้าสมมติใครบอกว่า makeup ถึงจะบางแต่ก็อาจจะดูไม่ชัด เดี๋ยวจะให้ดูภาพ Day 0 กับ Day 7 ให้ดูนะคะ ความแตกต่างของความกระจ่าง ความนุ่มนวลคือความนุ่มนวลเอาพูดตามตรงอีดอก คนดูไม่ออกต้องจับมิกเนี่ยเชื่อในตัวซีวิต้าอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่ามิกเนี่ยพิสูจน์เองนะคะจาก Day 0 ถึง Day 7 นะคะ จากผู้เชี่ยวชาญเรื่องผิวโดยเฉพาะนะคะ นี่เขามีใบมาแบบการันเตอร์ถูกการันตีขนาดนี้นะคะ ใครอยากลองก็ซื้อได้ เพราะว่าดิฉันเป็นตัวทดลองให้กับคุณผู้ชมที่กำลังหาคอลลาเจนดีๆนะคะ ในการทานนะคะสำหรับใครนะคะอยากผิวสวยใสสุขภาพดีนะคะ พิสูจน์ได้เลยนะคะ รีบไปซื้อทานเลยนะคะ ถ้าใครอยากให้ลำไส้ดีสู่ผิวใส 10 ประการ สามารถซื้อได้ที่วสันต์ช้อปปี้แล้วก็ลิงก์ตามนี้เลยนะคะ ส่วนใครที่มีปัญหาสิวนะคะ ที่ขึ้นแบบตามหลังตามตัวหรือหน้าเนี่ย นี่เลยจ้า
ซีวิต้า แอคทีฟ 70X คอลลาเจน พลัส พรีโบแอนด์ซิงค์
หลาย ๆ คนรู้อยู่แล้วว่า zinc เนี่ยช่วยเรื่องสิว เอาง่าย ๆ เลยสำหรับใครนะคะที่ต้องการสวยใสไร้ปัญหาสิวเนี่ย คุณก็สามารถเลือก ซีวิต้า Active 70X นะคะคอลลาเจนบวก Prebo and Zinc นะคะ หรือถ้าใครอยากสวยใสจากภายในสู่ภายนอก สวยจากลำไส้สู่ภายนอกเนี่ย ก็สามารถเลือกซีวิต้า Active 70X คอลลาเจนบวกนะคะ ตัวนี้ก็จะสามารถช่วยให้ผิวของคุณเนี่ยมีความแบบนุ่มชุ่มชื่นคอลลาเจนแบบพุ่งกระฉูดนะคะ ต่อให้คุณ 40 คุณก็ยังสามารถเรียกคอลลาเจนของคุณกลับคืนมาสู่วัยเด็กแบบอ้อๆได้ คลิปนี้นะคะก็เป็นทางเลือกให้ทุกคนแล้วกันสำหรับใครที่อยากทานคอลลาเจนดีๆนะคะ แล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายได้ผลลัพธ์ที่มันซึ้งใจเราที่เราปรารถนาหรือทวินหามายาวนานอย่างดิฉันอย่างเงี้ยนึกออกปะปีนี้ 30 แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องหาตัวช่วยดีๆ ดูแลเราไปด้วยกันนะคะ ยังไงวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้มิกด้วยนะคะ ยังไงคลิปต่อไปนะคะมิกจะพาทุกคนไปกินอะไร พาไปทำอะไรหรือว่ามารีวิวอะไรแบบจึ้งๆ แบบไหนก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะยังไงวันนี้มิกต้องลาไปแล้วค่ะ bye.